สวัสดีค่ะ วันนี้โบพาทุกคนมาอยู่กันที่ Perfect Masterpiece เอกมัยรามอินทราค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่อยู่ซอยสุคนธสวัสดิ์ 29 ค่ะ ถนนเลียบทางด่วนรามอินทรา ใกล้ห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ คริสตัลพาร์ค CDC ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ความพิเศษคือเป็นบ้านหลังมุมค่ะ อยู่ต้นๆหมู่บ้านเลย เนื้อที่ดินนะคะ 135 ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน 293 ตารางเมตรค่ะ ภายในบ้านนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัวค่ะ และมีห้องแม่บ้านด้วยนะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้ 2 คันค่ะ แล้วก็นอกบ้านอีก 2 คัน บ้านหลังนี้นะคะ หน้าบ้านหันเป็นทิศใต้นะคะ หลังนี้เราขายเป็นบ้านเปล่านะคะ ขายตามสภาพเลย ในโครงการนะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะ คลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สนามเทนนิส รปภ.ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ Perfect Masterpiece เอกมัยรามอินทรานะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนัดชมได้ตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะคะ โบยินดีให้บริการพาชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ